สวัสดีค่ะเด็กๆ สบายดีไหมคะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันค่ะ หน่วยที่เราเรียนวันนี้ คุณครูเลือกหน่วยบ้านของฉัน มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน ลองไปดูสิคะว่ามีอะไรบ้าง บ้านคือสถานที่ที่สมาชิกในครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นที่อยู่อาศัย และเป็นที่พักผ่อน ให้ความอบอุ่น ใช้หลบแดด หลบฝน ป้องกันภัยอันตรายต่างๆ เอาละค่ะเด็กๆ ตอนนี้เราลองมาดูสิคะว่า ส่วนประกอบของบ้านเป็นอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆรู้แล้ว ลองตอบไปพร้อมกับคุณครูนะคะ เริ่มจากชิ้นแรกค่ะ นี่คือ ตัวบ้าน ชิ้นที่สองค่ะ เด็กๆลองดูสิคะ อันนี้เราเรียกว่าอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ นี่คือ หลังคา อะไรนะ ที่เปิดปิดได้ อ๋อ ประตู สีสวยไหมคะเด็กๆ มีประตูแล้ว อันนี้เด็กๆลองทายสิคะ ว่าอะไรเปิดปิดได้เช่นเดียวกัน มีทั้งซ้ายและขวา ยังไม่ใช่ค่ะ คุณครูเฉลยให้ อันนี้เราเรียกว่า หน้าต่าง
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมายผนังเพดานสะอาดคุณแม่ปัดกวาดทุกวันตัวฉันนั้นชอบห้องนอนไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกันเราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวันเราต้องมันช่วยกันรักษาเด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมายผนังเพดานสะอาดคุณแม่ปัดกวาดทุกวันตัว ฉันนั้นชอบห้องนอนไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกันเราสังสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวันเราต้องมันช่วยกันรักษาเด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
วันนี้เราเรียนรู้ส่วนประกอบของบ้านไปแล้ว เด็กๆจะเห็นว่า บ้านเป็นสถานที่ส่วนบุคคล สามารถสร้างความสุข สร้างความผ่อนคลาย และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในครอบครัวเรา และบ้านยังเป็นสถานที่ที่ให้ความอบอุ่น เด็กๆลองดูนะคะ ว่าบ้านของเราเป็นแบบที่คุณครูพูดไปหรือไม่ สุดท้ายนี้ เด็กๆอย่าลืมทำงานศิลปะที่คุณครูเตรียมไว้ให้ แล้วลองมาดูกันว่า บ้านของใครเป็นลักษณะไหนบ้าง แล้วเจอกันเปิดเทอม วันนี้คุณครู สวัสดีค่ะ